เวอร์แพน ไคโตซาน ชุดคู่หูมหัศจรรย์ใช้ได้กับพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นนาข้าวทุเรียนลำไยปาล์มยางพาราพืชใบหนาพืชยืนต้นไม้ผลพืชเศรษฐกิจอีกทั้งยังใช้ได้กับพืชใบบางพืชกินใบพืชล้มลุกพืชผักสวนครัวเวอร์แพนหนึ่งซองไคโตซานหนึ่งขวดต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรใช้กับพืชเศรษฐกิจพืชใบหนาเวอร์แพนหนึ่งซองไคโตซานหนึ่งขวดต่อน้ำ สองพัน ลิตรใช้กับพืชใบบางพืชผักสวนครัวแค่ฉีดพ่นให้โดนใบหรือลำต้นเวอร์แพนไคโตซานปลอดภัยต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมเพราะเวอร์แพนไคโตซานเป็นออร์แกนิกแท้ๆจากธรรมชาติอยากลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตใช้ชุดคู่หูเวอร์แพนไคโตซานลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตชีวิตปลอดภัยด้วยชุดคู่หูเวอร์แพนไคโตซานสอบถามเพิ่มเติมโทรเลย